โอเค โอ้โห อย่าเด้อ อุ้ย ใครอะโอเค ไม่มีทางลงชั้นใต้ดิน อุ้ยอุ้ย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Channel Mr. Umm นะครับผม อยู่ผมนะฮะอ่ำเองนะครับ แล้ววันนี้นะฮะ ผมจะมาเล่น 3 Scary Game หรือ 3 เกมผีกันอีกแล้วนะครับ เหมือน part นี้จะเป็น part ที่ 5 แล้วมั้ง ในคลิปนี้เนี่ย ผมน่าจะลงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับผมก็ตรงกับวันเสาร์นั่นแหละฮะ แล้วก็วันพุธที่เท่าไหร่นะ แป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้ดูปฏิทินอะไรวะเนี่ย ส่วนวันพุธที่ 3 ธันวานี้ผมน่าจะไม่อัพคลิปนะครับ หลังจากที่สอบมาเนี่ยก็มีความเครียดเยอะมากเลยนะครับ ก็ดังนั้นผมก็เลยอยากจะพาตัวเองไปผ่อนคลายหรือไปเที่ยวข้างนอกด้วยนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกับเกมแรกเลยนะครับ เกมชื่อว่า Good Night นะครับผม ฝันดีนะฮะ โอเคฮะ ฝันดีครับผมนอนดีกว่า ก่อนที่เราไปเริ่มกันเลยเนี่ย ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลย คุณได้ขับรถมาในสถานที่เปี่ยวที่หนึ่งในขณะที่พายุกำลังเข้า เป็นทาง โอ้โห โอ้โห มอไซค์ ดูเหมือนว่าพายุนี่จะไม่เบาลงเลยเนี่ย ฉันคงต้องหาที่พักแล้วล่ะ แล้ว <laughs> พี่ไม่ขี่มอไซค์ต่อไปล่ะครับ แล้วพี่ มาจอดอะไรตรงนี้ พี่ต้องขี่ไปข้างหน้าสิ โอ้ยวิ่งได้ด้วยหรอ ไม่นะ อ้าว กลับไม่ได้ด้วย ผมขึ้นมอไซค์ไปได้ไหมอะผม โอ้ 2020 ผมไม่อยาก อยู่ที่นี่ โอ้โห มอไซค์อย่างแพง ดูท่อเนี่ยฮะ ท่อเบลเลอร์ 2 ท่อ บิ๊กไบค์ด้วยเนี่ย แจ่มแมวสุดๆเลย โอ้โห แล้วมาขี่มาจอดอะไรวะตรงนี้วะเนี่ย แล้ว มีรถที่ชนอยู่ แล้วตรงนี้มีอะไรไหม ไม่น่ามี ด้านบนเป็นบ้านเหรอ ใช่ไหม โอ้ ด้านบนตรงนี้เป็นบ้านนะครับทุกคน แล้ว ทางไปต่อนี่ ไปได้ไหม ไม่ได้ โอเค เราก็ต้องเข้าบ้านเนี่ยแหละ <laughs> บ้าเอ้ย เราเป็น biker ขี่มากลางป่าเนี่ยนะ คิดได้ยังไงเนี่ยพ่อคุณ โอเค มีใครอยู่ไหมครับ บ้านเหมือนจะเป็นบ้านชั้นเดียว ไม่น่ามีใครอยู่นะ ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมผีใครจะอยากเข้าบ้านเนี่ย กด E เพื่อกด โอ้โห เข้าไป โอเค ออกเลยได้ไหม ที่นี่ดูน่ากลัวมากเลย สงสัยจะโดนทิ้งร้างมานานแล้ว แต่ว่าฉันก็ ไม่มีทางเลือกที่จะต้องค้างอยู่ที่นี่ก่อนแล้วนะ โอเค งั้นออกไปเลยดีกว่า โอ้ย ตายเถอะ กูมีกรีดอีกแล้ว ไอ้ตายเถอะ ทุกคนอยู่กับผมนะครับ นี่เพิ่งเกมแรกนะ อยู่ด้วยกันก่อน อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีนะ อยู่ด้วยกันก่อน ฉันหวังว่า พายุคงจะหยุดนะ อีกไม่นานนี้นะ ก็หวังว่าอย่างนั้นแหละนะ <laughs> แล้ว กูต้องทำอะไรอ่ะ อย่านะเว้ย ข้างบนนี่กูก็ร้อนร้อน บ่นนะเนี่ย บ่นพวกเอ้ย อะไร อะไรวะน่ะ เสียงอะไรน่ะ อะไรประมาณนี้เหรอ โอ้ย ยาขนลุกอะ ทุกคนผมลุกไม่ไหวแล้ว ผมออกไป ฉัน อ๋อ อ้าว ได้ฉากจบแบบที่แท้จริง <laughs> What the hell โอเค แปลว่ามีฉากจบหนึ่งอะดิ งั้นเรามาดูกัน แต่เมาส์หายเวแล้วไง เอา โอเค หลังจากที่ผมได้ฉากจบที่แท้จริงมานะครับ โดยการ ออกจากบ้านร้างหลังนี้ เพราะว่าผมรู้สึกไม่ดีนะครับผม ดังนั้นเนี่ย เราจะมาลองเป็น คนโง่ๆนะฮะ แบบคนเบียวๆในเกมนี้นะครับ โอเคมา ผมจะสมบทเป็นคนโง่ๆนะฮะ ไม่กลับบ้านนะครับ ก็คือแบบ โอ๊ยตายสิ พายุนี่มันหนักจังเลย ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องพักในบ้านหลังนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นบ้านร้างก็เถอะ เฮ้ย <laughs> What the fuck <laughs> โอเค ที่นี่ดูน่ากลัวจังเลย เหมือนจะโดนทิ้งร้างเอาไว้อะแต่ว่าฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วสิ โอ้โห หลอนเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อยู่ด้วยกันก่อนนะ ชักรู้สึกไม่ดีแล้วสิทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย Good Night เหรอ ไม่เห็นฝันดีเลยทุกคนอันนี้มันฝันร้ายชัดๆ อุ้ย หวัดดี มีใครอยู่แถวใครอยู่นั้นน่ะ ตัวทีฮะตะกี้เสียงหล่อหายไปหมดแล้ว อะไรอะ ไม่มีใครอยู่นี่นะ มันรู้สึกว่าผมเล่นเกมผีมาก็เยอะแต่ทำไมผมรู้สึกว่าผมมันไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย ฮัลโหล พายุ ฮัลโหล กด E to leave แต่ ถ้ามัน leave มันก็จะเป็นฉากจบที่ผมได้ แต่เพื่อฉากจบอีกแบบหนึ่งเพื่อทุกคนผมจะต้องทำให้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไง โอเคอยู่ข้างบนหรือเปล่าเนาะ จากเกมผีจะกลายเป็นเกมน่าเบื่อแล้วนะ ตะกี้ยังวิ่งได้อยู่เลยพออยู่ในบ้านนี่ทำไมมันถึงวิ่งไม่ได้กันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้พระเจ้า ฉันสาบานได้เลยว่าฉันได้ยินเสียงวิ่งน่ะ แบบเสียงเท้าอะฮะ จะออกไปไหม จะออกไปไหม ถามจริง ออกเลยไหมออกเลยไหมไม่ไหวแล้วกดดัน กดดันเหลือเกิน เสียงอะไร โอ้ เอ้ย ฮัลโหลแม่คุณ เข้ามาตอนไหนอ่ะแอบเข้าหน้าต่างมาเหรอ คุณคิดเหรอว่าผมจะอยู่ตรงนี้อะนะประตูก็อยู่ใกล้ผม บอกได้คำเดียวเลยนะว่า เพื่อ คนดู ผมจะยอมเดินเข้าไปหาคุณเข้าใจไหม เข้าใจ นี่มันอะไรวะเนี่ย ก็สมควรอยู่ ผมจะต้องแสดงเป็นคนโง่แบบเฮ้ยสวัสดี คุณทำอะไรอยู่นั้นน่ะฮะ ผมจะเอ้ยอะไร กูว่าแล้วล่ะ To be continue เหรอ มีตอนต่อไปเหรอ What the hell วันที่ 22 ตุลาคม 1999 แดเนียล ลีโอนาร์ดและเพื่อนของเขาฮีเตอร์ ไมเร็ก ได้หายไปในขณะตั้งแคมป์ ไม่ว่าจะค้นหาทางภาคพื้นดินและทางอากาศก็ไม่พบร่องรอยของแดเนียลและฮีเตอร์แม้แต่น้อย วันที่ 22 ตุลาคม 1999 ฮะ นี่เริ่มเลยเหรอ โอ้โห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 ผมกด pause ไม่ได้ด้วยนะ พาร์ท T or D pad อ๋อ flashlight เหรอ Slender Man หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย มีไฟฉายนี้ด้วย อุ้ย วิ่งได้ด้วย ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่เกมที่2นะฮะ เกมชื่อว่า House in the Wood นะครับ บ้านร้างที่อยู่ในป่านะฮะ เหมือน ชื่อเกมมาเหมือนใน Minecraft ที่ผมเพิ่งเล่นไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยด้านบนเลยนะครับผม โอเค คือชื่อเกมมันเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะ เนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยออกมาแคมป์กับเพื่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยได้หายไปกลางดึก ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปตามหาเพื่อนนะฮะ แล้วเหมือนจะเจอบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเฮ้ย อะไรอ่ะแม่ชี The Nun ไม่ใช่ The Nun นะ The Nun โอ้ย หลอนแล้ว แล้วใครให้มาในป่าอย่างนี้เนี่ย กู complain ทุกอย่าง บ่นทุกอย่างแล้วเนี่ย ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่ชี้ ทางอยู่ไหน กูวิ่งไปไหนได้ไหม โอ้ย มันมืดซะเหลือเกิน ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เหมือนจะเป็น ศิลาจารึกอะไรสักอย่าง ไม่รู้ไม่ชี้ ไปแล้ว ยิ่งเล่นยิ่งหลอน ยิ่งเล่นยิ่งหลอน เฮ้ย เป็นเกมที่ โอ้ย ทุกคนด้านหน้าเหมือนจะเป็นทางสว่างหรือเปล่า ไม่น่าใช่ น่าจะยิ่งลึกยิ่งกว่าเดิม โอ้ โอ้ย หรือว่าเราจะไปต้องหาบ้านให้เจอวะทุกคน เพราะว่าเกมชื่อว่า House in the Wood ก็แปลว่าบ้านที่อยู่ในป่า แต่ เฮ้ย มีเสียง แต่ซ้าย เขาบอกว่าห้ามตามเสียงไปสุดท้าย โอ้โห นี่ไงบ้านเจอแล้ว โอ้ มันก็ต้องตามมาแหละว่าเพื่อเนื้อเรื่องจะได้เดินดำเนินต่อ เฮ้ย สวัสดี เข้ายังไงอ่ะ เข้าได้ไหมอ่ะ เข้าไม่ได้เหรอ โอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมเจอแม่ชีอีกแล้วทุกคน โอเค โอ้โห อย่าเด้อ อุ้ย ใครอ่ะ เพื่อนเราเหรอ สวัสดีเพื่อน นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ โหลโอ้ยอะไร เสียงอยู่ข้างบนเลย ประตูปิดแล้วจ้า ข้างบน โอ้โห อะไรวะนะ ลัทธิบูชาซาตานเหรอ โทษทีนะผมก็เป็นแค่เด็กน้อยอ่ะ ที่หลงป่า หลงทาง ที่นี่ที่เอ้ย อะไร อะไร ทุกคน ผมเริ่มกดดันแล้ว โอ้โอ้ โอ้ยล็อก ดี ยิ่งล็อกยิ่งดี สวัสดี <laughs> เฮ้ย โอเค โอ้ย ทาง ไม่ใช่ อันนี้รูนเหรอ มันนั่นตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจเลยนะฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ ผมรู้แค่ว่ามืดตึ๊บ เปิดไฟฉายไม่ได้ ออกจากบ้านได้เลยไหม ออกจากบ้านได้เลยไหมอุ้ย อะไร อะไร อะไรก็อุ้ย เอ้ย ตัวอะไรเนอะ หัวเกรียนหรือเปล่า แล้วถ้า อุ้ย ประตูปิด รู้แหละ ไม่ให้ออก ได้เข้าแล้วก็อย่าหวังว่าจะออกกับเพื่อนเอ้ย อุ้ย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 อย่าเล่นลิ้นเด้อ เล่นแล้วล่ะ มาเล่นลิ้นกับผมแล้ว คนคิดว่าผมจะเข้าเหรอต้องเข้าแล้วล่ะ ว้าว เหมือนมันเป็นการบูชาอะไรสักอย่างเลยอะ โอ้ รู้สึกกดดันนะ ไปทางไหนน่ะ มองไม่เห็นแล้วเนี่ย ไฟฉายเปิดไม่ได้ด้วย เกมที่เต็มไปด้วยความกดดัน อุ้ย ผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับคนธรรมดาละ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับแบบพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ อะไรอยู่ในป่า แล้วก็ทำให้ มีคนมาอุ้ย what มาบูชายันตัวเอโห นี่มันหัวหน้าลัทธิแน่นอนเลยทุกคน หัวหน้าลัทธิ มีเขา ผมว่าเดี๋ยวมีอะไรโผล่เข้ามาทางหน้าต่างชัวร์ แล้วไงต่อ โอ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย ผมไม่รู้แล้ว เสียงผมเหมือนโดนล่าอยู่เลยอ่ะทุกคน ต้องทำยังไงต่อหรืออะไร อุ้ย นี่เดินมาตั้งนานทางมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ใต้ดิน น่ากลัวกว่าชั้นใต้หลังคาอีก เฮ้อ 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 หวัดดี ไอ้เพื่อนยาก แกมาหลบอะไรอยู่อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห อุตส่าห์หลบหลังเสาก็ไม่รอดเหรอเนี่ย เอ้ยบ้านร้างที่อยู่ในป่า แล้วตอนนี้เราก็โดนจับบูชายันโดย ว้าว what the hell เอเลี่ยน เอเลี่ยน โอ้โห อะไรวะน่ะ อันนี้ใช่ซาตานจริงเหรอเพื่อน เพื่อนฉันว่านี่มันเอเลี่ยนแล้วนะเพื่อน เดี๋ยว โอเคครับมาถึงเกมสุดท้ายแล้วนะครับ เกมชื่อว่า The Warped House นะครับผมหรือว่าบ้านที่บิดเบี้ยวนะครับผม โอเค และเริ่มมาโดยที่ผมไม่รู้อะไรเลย
Hey, you mind if we go over your statement again? We were looking through it and we realized there's a few things we need to clarify.
มีซับ ไตเติลไหม
So we know you were exploring the woods and you say that you came across this house. Let's probably start from there. You said there was just a lantern lying there on a bit of wood.
คือผมอาจจะแปลไม่ทันนะครับ แต่ว่าเหมือนประมาณว่า เหมือนเราเนี่ยมาให้การนะครับ มาให้การกับนักสืบนะครับ ก็แบบว่าเหมือนแบบเรามาเล่าเรื่อง แล้วอันนี้ที่เราได้เล่นอยู่เนี่ย อันนี้คือเรื่องราวที่เราเล่านะครับ โดยเขาบอกว่า โอเค คุณบอกว่าคุณไปเจอบ้านร้างเนี่ยที่อยู่ในป่าอีกแล้วนะฮะ บ้านอีกแล้ว เอ้ยก็คือบ้านร้างอยู่ในป่า 3 เกมคือเกี่ยวกับบ้านร้างที่อยู่ในป่าหมดเลย What the hell โอเค ก็ประมาณว่ามาเริ่มต้นด้วยการที่ว่าเราเนี่ยไปเจอตะเกียงอยู่ What the hell เฮ้ย What the hell โอเคโดยการกด E นะฮะ เก็บ โอเค ได้ถือตะเกียงแล้ว โอเค ก็คือแบบเหมือนตะกี้ที่ผมจะพูดก็คือแบบมันเริ่มจากการที่เราเนี่ยถือตะเกียงแล้วเดินเข้าไปในบ้านนะครับผม มันไม่มีซับไตเติลให้ผมอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมมันสะกดถูกหรือเปล่า โอเค ผมอยากรู้ว่ามันมีฉากจบเหมือนกับไอเกมแรกนั้นไหม ดังนั้นเนี่ยผมจะเดินกลับไปเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งมันไม่ให้ผมกลับ โอเค อย่างนั้นก็ต้องเข้าไปในบ้าน ร้างตรงนี้ แต่ไม่น่าร้างนะ มีไฟจุดอยู่เนี่ย กด E เพื่อเข้าไปข้างใน โอ้ ไอไม่มีแม้แต่หน้าต่าง <laughs> โอเค กด E ครั้งเพื่อกลับ โอเค มา No escape ไม่มีทางออกให้แกหรอก ทำไมไม่บอก ไม่เอาวางไว้ข้างหน้า จะได้ไม่เข้ามา ให้ตายเถอะ เราวิ่งได้ไหม เราวิ่งไม่ได้ แต่แค่นี้ก็เดินเร็วพอแล้วล่ะ หวังว่าผีเนี่ยจะไม่เดินเร็วกว่าเรานะ โอเค ไม่มีทางลงชั้นใต้ดิน เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย มาแวกใส่ได้ไงเนี่ย ฮัลโหล อะไรนะ นี่เป็นรอย อุ๊ย แปลว่านางเข้าไปในนี้ โอ้โห โอเค เรา หยุด The room move ก็คือห้องมันแบบขยับไปเรื่อยๆหรอ ไม่สามารถซ่อนได้ ไม่มีที่ซ่อน กำแพง เขามองเราอยู่ตลอด He always watching อะไฟอะไรอะ มาน้ำเหรอ คืออะไรอะ นี่ป่ะ ม้า นี่ไง ม้า หรือว่าเราต้องเอาม้ามาใส่อีกตัวหนึ่ง โอเค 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 มันมี อันนี้คือทางออก ทางออกแบบ ทางออกที่ไม่มีระเบียงเหรอเนี่ย โอเค ไอ้ตรงนี้จะเป็นรหัสให้เราได้หรือเปล่า 367 ผมจะไม่เข้าไปที่มือตรงนั้น ไอ้ตายเถอะซาระ แกนั่นมันจริงๆ โอ้ย ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ แมปมันใหญ่เกิน 367 ป่ะวะ เป็นคนที่ลืมง่ายมากเลยนะเนี่ย โอเค เสียงไร ทำไมตรงนู้นมันขาววะ ทุกคน แสงสว่างมันเพิ่มขึ้น โดย งงๆ อ้าว ระเบียงหาย ไม่ใช่ระเบียงเดี๋ยวไอ้นี่หายหน้าต่างหาย อุ้ย ทีวีอ่ะ ยา I am ฉันคืออะไรอ่ะ โอ้โห คืออะไร
I mean, honestly, there's just too many things about your statement that don't make sense.
ติดเหรอ
I mean, shadow creatures aside, even how we found you. According to your injuries, you fell off the second story of that house, except for the fact that the windows don't
โอเค ก็เท่าที่ผมฟังมานะฮะ น่าจะแปลประมาณว่า คือเขาไม่เข้าใจนะครับ แล้วเขาก็ไม่เชื่อด้วยว่าเราเจอ เจ้าสิ่งประหลาดสีดำที่รูปร่างคล้ายๆเงาเนี่ยโจมตีเรานะครับ แล้วเขาไม่รู้ว่าถ้าหากมันเป็นเรื่องนี้จริงเนี่ย คุณเนี่ยจะออกมาจากบ้านได้ยังไง เพราะว่าเราไปเจอคุณในบ้านกลางป่า ซึ่งมันก็ไม่เห็นแบบเป็นเหมือนที่เราเล่าเอาไว้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแปลถูกหรืออะไรไหม มันไม่มีซับไตเติลผมเลย ดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะแปลให้ทุกคนได้อันนี้หรือเปล่านะ แล้ว เอ้าเดี๋ยว นี่ผมโดนอีกาฆ่าเหรอ มันก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ 3 เกมผีใน part นี้นะฮะผมน่าจะเกี่ยวกับบ้านหมดเลยนะครับผม ซึ่งมันเป็นเกมฟรีสามารถโหลดไปเล่นได้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description เลยนะฮะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเค บ๊ายบายนะครับ